หากท่านฝันวันนี้อยากมีบ้าน ฝันของท่านจะประสิทธิ์สัมฤทธิ์ผล หากท่านฝันอีกครึ่งปีมีรถยนต์ ทุกๆคนสร้างฝันได้ให้เป็นจริง จงกล้าฝันมั่นใจไม่เพ้อฝัน ไม่นานวันท่านจะได้ในทุกสิ่ง เส้นทางนักขายให้ฝันท่านเป็นจริง ขอเพียงสิ่งหนึ่งคือ ลงมือทำสนับสนุนโดยหนังสือพิมพ์เส้นทางนักขายวางแผงทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือน อยากเที่ยวญี่ปุ่นฟรี นึกถึงบัตรทอง MG เอกสิทธิ์ของคนชอบเที่ยว บัตรใบเดียว กินเที่ยวรวย 086 782 9456
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะได้เวลาของรายการเส้นทางนักขายแล้วนะคะดิฉันมินดานิตยวัฒนะค่ะ รายการสำหรับนักขายโดยเฉพาะ หรือว่าถ้าคุณไม่ใช่นักขาย คุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรา ยินดีต้อนรับนะคะ ไปดูข่าวกันก่อนเลยว่าในวงการของเราสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมา คุณนุสราบัญญัติปิยพจน์ กรรมการผู้จัดการบริษัทไทยสมุทรประกันชีวิตจำกัดมหาชน พร้อมด้วยผู้บริหารและทีมไทยสมุทรจิตอาสา จัดกิจกรรมแบ่งรอยยิ้มปันความสุข ให้น้องๆบ้านราชาวดี ที่สถานสงเคราะห์เด็กพิการทางสมองและปัญญา บ้านราชาวดีหญิง อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โดยมอบทุนการศึกษาจำนวน 100,000 บาท พร้อมของใช้จำเป็น ให้กับคุณวิมลพันธ์กุญแจทอง พร้อมกับเยี่ยมชมเรือนพักของเด็กๆ อีกทั้งได้จัดเลี้ยงอาหารกลางวัน และกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้น้องๆ ได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์นายนพดลสันติภากร กรรมการผู้จัดการบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด ประกาศผลการประกวดและพิธีมอบเกียรติบัตรพร้อมทุนการศึกษา โดยได้รับเกียรติจากพลเอกสุทัศน์ กาญจนานนท์กุล ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นผู้มอบรางวัลในโครงการ พลังชมรมถนนปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนนครั้งที่ 3 เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกแก่เยาวชน ให้รู้จักการใช้รถใช้ถนนอย่างถูกต้อง เคารพกฎจราจร และมีความตระหนักถึงความปลอดภัยในวัยเรียนนายสาระร่ำซำ กรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ได้เข้าร่วมงาน Set in the City 2014 ซึ่งครบรอบ 10 ปีที่ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ภายใต้แนวคิด ปีที่การลงทุนจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล เพื่อตอกย้ำคอนเซปต์ ความคุ้มครองตามสไตล์คนหัวคิดทันสมัย ณ รอยัลพารากอนฮอลล์ ชั้น 5 สยามพารากอน
วันนี้ชีวิตตุ๊กกี้ได้ครบทุกอย่างตั้งแต่มีเมืองไทยใกล้บ้าน ที่เปิดให้ซื้อจ่าย รับครบวงจรที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสในเซเว่นอีเลฟเว่น
รับขนมจีบไหมครับ
อยากได้ขนมแต่งด้วยอ่ะ จากเมืองไทยประกันชีวิต
เมื่อการใช้ชีวิตกับธุรกิจเป็นเรื่องเดียวกัน ทุกอย่างรอบๆตัวคือรายรับของผม จะขยายธุรกิจก็ทำได้ทุกที่ทุกเวลา ด้วยเครื่องมือการตลาดที่ทันสมัย จะสมัครสมาชิกใหม่ก็ง่ายแค่คลิก จะพลิกชีวิตมาเป็นเจ้าของธุรกิจก็ง่ายนิดเดียว ใครๆก็มีชีวิตที่มั่นคงแบบผมได้ ก็แค่เปลี่ยนทุกการใช้จ่ายให้เป็นรายรับ โอกาสดีๆอย่างนี้ คุณก็มีได้ครับ Joy and Coin ธุรกิจขายตรงสะดวกซื้อแนวใหม่
พร้อมสำหรับทุกอย่างในชีวิต FWD ประกันชีวิต
นั่งตรงไหนดีคะพี่ไทยสมุทร
<laughs> จำไว้เลยนะน้อง ครอบครัวเนี่ยสำคัญที่สุดที่พี่ประสบความสำเร็จได้ทุกวันเนี้ยก็เพราะว่าพี่เนี่ย
ทอน400ค่ะ
รักครอบครัว เรียกพี่ก็ได้นะจ๊ะอ่ะ พี่ให้ พี่ไทยสมุทร
รักอย่างเดียวไม่พอต้องทำด้วยนะครับ
ทำอะไร
ประกันคุ้มทวีจากไทยสมุทรไงครับ
คุ้มทวีคุ้มเมียคุ้มลูกผมด้วยหรือเปล่า
คุ้มทุกคนเหรอครับ คุ้มทวีเริ่มต้นเพียงเดือนละ 400 บาท คุ้มครองชีวิตสูงสุดถึง 450% ครบสัญญารับเงินคืน 150% สมัครง่ายไม่ต้องตรวจสุขภาพ คุ้มทวี คุ้มเพื่อครอบครัว
คุ้มจริงๆ
หนูขอคุมด้วยค่ะสิคะพี่
จากไทยสมุทร
คุณผู้ชมคะช่วงวิเคราะห์จุดขายวันนี้นะคะ พิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเกมค่ะ งงใช่ไหมคะว่า เส้นทางนักขายมาเกี่ยวอะไรกับเกม โดยเฉพาะเกมออนไลน์ด้วยเขามีคำบอกว่าเป็นเกมช็อกโลก เพียงคลิกกระดิกนิ้วนะคะวันละแค่ 5 นาทีพอสิ้นปีนี้คุณมีรายได้แสนบวกบวกยิ่งงงเข้าไปใหญ่เลยใช่ไหมคะนี่แหละค่ะวันนี้เราก็เลยจะมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันนะคะว่าธุรกิจแบบนี้มีจริงหรอ แล้วมันเป็นไปได้ด้วยเหรอนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่กับท่านประธานกรรมการบริษัท DT 1010 นะคะ แล้วท่านก็ยังเป็นกรรมการบริหารภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกอีกต่างหากด้วยนะคะ เราอยู่กับดร.ศุภณัฐ ดอนจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปูครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ที่พูดเมื่อกี้เพียงคลิกกระดิกนิ้วนี่มีรายได้เป็นแสนจริงเหรอ
คือต้องใช้เวลาคลิกต่อเนื่องกันทุกวัน 360 วันครับ
ค่ะ
เพราะว่าทางคนที่คิดเทคโนโลยีนี้ขึ้นมาเนี่ย เขาต้องการที่จะให้คนที่เข้ามาใน ในแอปพลิเคชันของเขาหรือว่าโปรแกรมประยุกต์เนี่ยเหมือนกับสร้าง ปริมาณของคนเข้าชมเหมือนกับเราชม YouTube เราชม Google หรือว่าเราชมหรือเราเข้ามาเล่นเกมต่างๆที่ให้เล่นฟรีกันเนี่ยยิ่งมีคนดูเยอะเท่าไหร่
ค่ะ
ก็เท่ากับเป็นการสร้างมูลค่า
ค่ะ
ให้กับตัวสินค้าของเขาก็คือตัวเกมนั่นเองนะ
อันนี้คือหลักการกว้างๆให้เราเข้าใจง่ายๆ
หลักการครับ เป็นเรื่องใหม่ของโลกครับ
แต่ก่อนอื่นอยากให้ทราบที่มาที่ไปก่อนก็แล้วกันคำว่า DT1010 นะคะนี่คือชื่อบริษัทเลย
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะคะมันคืออะไรมาจากไหนอะคะ
DT มาจากคำว่า Digital Traffic ก็เป็นถ้าแปลภาษาธรรมดาก็คือเป็นระบบการจราจร
ค่ะ
ทางหน้าจอมือถือ นะครับเขามุ่งเน้นที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
นะครับเนื่องมาจากว่า เขาได้มีการวิจัยซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวเกาหลีชื่อว่า Professor ชุงฮุน
ค่ะ
เขาได้มีการ พัฒนาเอาระบบอินเทอร์เน็ต ร่วมกันกับวิดีโอเกม
ค่ะ
สามารถมาบรรจุไว้บนหน้าจอมือถือได้ เพราะงานวิจัยได้ทำการวิจัยพบว่า สถิติคนที่ดาวน์โหลด แอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็นเกมหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเข้ามาบนหน้าจอมือถือเนี่ย
ค่ะ
ปี 2011 เนี่ย 3.5% พอมา 2013 เนี่ย 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ปี 2017 เนี่ยจะอยู่ที่ 76% แต่ที่ผ่านมาอันดับหนึ่งเลยคืออยู่ในภูมิภาคเอเชีย
ค่ะ
และเป็นเรื่องของเกมเกมเป็นสินค้าใหม่ที่มีสถิติผู้บริโภคสูงมากและสูงที่สุดคือในเอเชีย
อ๋อเหรอคะ
ครับ
แสดงว่าคนเอเชียติดเกมกัน
คนเอเชียติดเกมเล่นเกมเพราะว่ามันเป็นวิวัฒนาการมาตั้งแต่สมัยโบราณเล่นหมากรุกเล่นอะไรต่างๆเนี่ยมันมีวิวัฒนาการมานะครับแล้วเขาก็เลยเห็นว่าในโลกนี้เนี่ยมันมีผู้ผลิตเกมเนี่ยเยอะ
ค่ะ อืมอ๋อใช่
แต่คนที่จะสามารถประชาสัมพันธ์หรือทำการตลาดของเกมตัวเองเนี่ยได้น้อย
ค่ะทีนี้ DT1010 เนี่ยเริ่มที่ฮ่องกงก่อน
DT1010 เนี่ยเริ่มต้นโดยนักธุรกิจชาวแคนาดาแต่เป็นเชื้อชาติฮ่องกงนะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคนนี้เก่งมากเป็นวิศวกรทำโบอิ้ง ทำอะไรต่างมาหลายอย่างเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จสูงมาก
ค่ะ
แล้วร่วมมือกันกับ Professor ชุงฮุนซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์เรียกว่าด้าน nano science ของเกาหลี
ค่ะ
เรียกว่าเขาร่วมมือกัน ให้ผู้ที่ติดเกมเล่นเกมอยู่เนี่ย มันเฉพาะกลุ่มถูกไหมครับรวมกับผู้ที่ผลิตเกมที่ไม่สามารถทำการตลาดได้
ค่ะ
ประกอบกับบุคคลทั่วไปอย่างผมเนี่ยหรือคุณปูอาจจะเป็นนักเล่นเกมเนี่ยผมเนี่ยไม่เคยกดไม่เคยแตะซะด้วยซ้ำ
อ่าค่ะ
ชาวบ้านชาวช่องโดยทั่วไป เขาให้ทุกฝ่ายเนี่ยมาเจอกันเขาสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมา แพลตฟอร์มนี้เนี่ย หรือว่าเวทีหรือพื้นที่ก็ตามชื่อว่า Digital Traffic 10 10 เนี่ย ก็ให้ทุกคนมาพบกัน เมื่อทุกคนมาพบกันต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ร่วมกัน
ค่ะ
แต่ต้องร่วมกันทำหน้าที่เป็นเขาเรียกว่าเกม Publisher หรือว่าเป็นผู้ที่สื่อสารเกมเนี่ยไปสู่สาธารณะ
อืม
เมื่อทุกคนเข้ามา เล่นเกมตามกำหนดวัน
ค่ะ
ไม่ต้องแข่งขันกับใครแค่เปิดเกม เกมนี้เขาออกแบบมาโดยใช้ดนตรี ใช้การเคลื่อนไหวสีสันเนี่ยช่วยให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยไม่ต้องอยู่นิ่งเฉยกลายเป็นโรคอัลไซเมอร์นะ
ค่ะ
ก็กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเกิดอาชีพใหม่ เด็กนิสิตนักศึกษาระดับมัธยมมหาวิทยาลัยเล่นเกมส่งตัวเองเรียนได้
อืม
นะครับเล่นเกมส่งตัวเองเรียนได้ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เล่นเกมและโดยเฉลี่ยตัวเองก็มีรายได้เดือนหนึ่งประมาณเกือบหมื่นอ่ะ ก็ดีกว่านั่งรอเงินเดือนหนึ่ง500-600 บาท
ค่ะแล้วที่บอกว่าช่วยในเรื่องของสังคมก้มหน้าช่วยยังไงเพราะกลายเป็นว่าคนก็ยิ่งก้มหน้าเยอะขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าคะ
เอาละครับ เมื่อสักครู่ที่ผมบอกสถิติเนี่ยก็คือปี 2013 ที่ผ่านมาเนี่ยคนดาวน์โหลด
ค่ะ
แอปพลิเคชันต่างๆเข้ามาเนี่ยอยู่ที่อัตราประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ปี 2017 นี้จะเป็น 76% แค่
อืม
10% นะครับทำไมเราช่วยสังคมก้มหน้า เพราะทุกวันนี้ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เราก็เห็นใช่ไหมครับ ไปที่ไหนคน อยู่ที่หน้าจอมือถือใช่ไหมครับ
ค่ะ
จนกระทั่งจะมีเพลงใหม่ออกมาแล้วตอนนี้ เพลงชู้ทางไลน์นะครับ เมื่อก่อนชู้ทางใจ นะ
ค่ะ
ผู้ชายก็ดูเกมไม่ค่อยสนใจครอบครัว ดูอะไรก็แล้วแต่ ภรรยาก็เอาบ้าง ก็คุยกับคนอื่นไม่รู้ใครฉันไม่เคยรู้จักแต่มีความสุข
ค่ะ
ลูกก็เอาบ้าง พ่อแม่ไม่ใส่ใจ ลูกก็เล่นเกม แต่ปัญหาคือคุณไม่รู้ว่าลูกคุณเนี่ยดาวน์โหลดอะไรเข้าไป
ค่ะ
แล้วเขาดูอะไร ตอนนี้นะครับยาเสพติดทำลายชีวิตของคนในสังคมเนี่ยไม่ต้องพูดอยู่แล้วว่าแย่ขนาดไหน แต่สิ่งที่ยิ่งกว่ายาเสพติดคือภัยดิจิทัลที่ทำลายมโนภาพทำลายความคิดของเด็กเยาวชนคนหนุ่มสาวพ่อบ้านแม่บ้านไปหมดแล้วครับ
ค่ะ
วิธีนี้เป็นการดึงให้คนกลับมา แทนที่จะไปเสียเวลาเล่นเกมเล่นแอปอะไรต่างๆซึ่งไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย แต่ใช้เวลาแค่เล่นเกม 4-5 นาที
ค่ะ
ถูกไหมครับ แล้วมีรายได้กลับมา
อืม
นะตรงนี้แหละครับมีรายได้พอที่จ่ายให้กับตัวเองเรียน เราเป็นประชาคมอาเซียนเด็กของเราพูดภาษาจีนภาษาอังกฤษไม่เก่ง
อืม
เงินจำนวนนี้ไปเรียนภาษาอังกฤษที่สิงคโปร์สัก15 วันก็ได้ ไปเรียนภาษาจีน 15 วันก็ได้
ค่ะ
นะครับ หรือกรรมการมูลนิธิสมาคมกองทุนอาหารกลางวัน ที่ไหนก็แล้วแต่ที่เขาไม่มีเงินอ่ะ
ค่ะ
คณะกรรมการก็เฉลี่ยเงินกันคนละนิดคนละหน่อยแล้วก็อาสามาเล่นเกมกัน
ค่ะ
แล้วพอครบ360 วันได้เงินมาก็ประมาณสักแสนนิดหน่อย ก็อย่างน้อยเราเป็นกรรมการเป็นที่ปรึกษาเป็นคนทำงานชุมชน ก็มีส่วนสร้างเงินให้เกิดขึ้นได้ ซึ่งมันมีรายละเอียด ที่คนคิดไม่ถึง
อืมอืมพอจะเข้าใจเพราะตอนแรกไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าจะบอกว่าช่วยสังคมก้มหน้ายังไงเพราะว่าจริงๆเล่นเกมแบบว่าเสียเงินด้วยเพราะต้องไปซื้อ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ แน่นอน
จ่ายบัตรเครดิตอะไรกันเยอะเลย
แล้วเด็กที่ใช้โทรศัพท์มือถือเดี๋ยวนี้นะครับ ต้องทันสมัยต้องรุ่นใหม่นะครับ
ค่ะ อา
แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีเงินซื้อมือถือ หาเงินมาไม่พอ
ค่ะ
ต้องใช้วิธีหาเงินแบบพิเศษ
แบบที่เป็นข่าว
ถูกไหมครับ เป็นข่าว
เยอะแยะ
สังเกตไหมครับย้อนไปเมื่อประมาณ8ปีที่แล้ว สังคมคนที่แชทหรือว่าสื่อสารกับบุคคลที่ไม่เคยรู้จักเกิดขึ้นครั้งแรก
ค่ะ
ถูกไหมครับหลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวว่ามีการพบซากทารกตั้งกี่แสนคนในปัจจุบันล่ะครับไม่หนักกว่านั้นตั้งกี่เท่าเลยครับพ่อแม่ผู้ปกครองหรือท่านทั้งหลายครูบาอาจารย์ไม่เฉลียวใจบ้างเลยเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ไหวแล้วนะครับแต่เทคโนโลยีของ DT1010 จะช่วยให้เด็กเนี่ยเล่นเกมส่งตัวเองเรียนหนังสือได้ช่วยให้คนเฒ่าคนแก่ไม่เหงาไม่ต้องเป็นอัลไซเมอร์ได้สตังค์อีกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ที่สำคัญคือโอ้โหประโยชน์เยอะแยะทีนี้พี่ดอนเองคะมีบทบาทกับการทำงานตรงนี้ยังไงบ้างเพราะว่าเราเป็นประธานกรรมการเลย
ใช่ครับ ก็ ผมได้รับหน้าที่นะครับมาดูแลประเทศไทยเนี่ยประมาณ2เดือนอยู่ในระหว่างเตรียมการ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยความที่บริษัท DT1010 Corporate เนี่ยเขาเริ่มต้นได้ประมาณ6เดือน
ค่ะ
แล้วเจ้าของเขาไม่เคยมาเมืองไทย พอมาเมืองไทยเกิดความประทับใจเนื่องจากธุรกิจนี้เติบโตเร็วมากในต่างประเทศ
ค่ะ
เขาก็เลยบอกผมว่าให้ช่วยจัดงานเขาเรียกว่า First DT1010 International Convention
ค่ะ
คือการประชุมนานาชาติของนักธุรกิจเพื่อสังคมของ DT1010 เนี่ยทั่วโลกเลย
อืม
ก็จะจัดวันที่ 13 ธันวาคมนี้ที่ไบเทคบางนา นะครับแล้วก็จะมีการเปิดตัว คือเวลาเราเล่นเนี่ยเราก็จะมีเพชรเขาเรียกว่าเพชรจำลองอ่ะเป็นรางวัล
ค่ะ
วันละประมาณ10 เม็ดก็ขึ้นที่หน้าจอเนี่ยเราก็สะสม แล้วก็จะมาบอกว่าเพชรที่เรามีเนี่ยสามารถแลกอะไรได้บ้าง นะครับแลกเพชรแท้ได้มีใบเซอร์เรียบร้อย
ค่ะ
นะครับแต่ที่น่าสนใจมากก็คือมีบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศอังกฤษ นะครับจะมาบรรยายพิเศษ ว่าเขาเป็นบริษัทที่เข้ามารับรองให้บริษัท DT1010 เนี่ยถือกรมธรรม์ประกันภัย ว่าถ้าวันหนึ่งวันใดถ้าเกิดความเสียหายคุณจะเจ๊งหรือคุณจะล่มไม่ว่าด้วยเหตุใด บริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบทุกอย่าง
โอ้
ไม่เคยมีมาก่อนเช่นเดียวกันนะครับ
สบายใจได้เลย
สบายใจได้เลยครับสบายใจได้เลยเป็นบริษัทแรกนะครับที่ทำธุรกิจ
ค่ะ
ที่เป็นบริษัทประกันภัยยักษ์ใหญ่
ค่ะ
ออกกรมธรรม์ให้
ค่ะ
รับรองความเสียหาย
โอ้ดีมากๆเพราะฉะนั้นงานในวันนั้นก็เหมือนเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
เปิดตัวอย่างเป็นทางการของโลกด้วยแล้วในประเทศไทยแล้วเป็นจังหวะที่ดีที่เราได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศไทยเพราะว่าชาวต่างชาติมารวมกันทั้งหมดทั้งคนไทยด้วยชาวต่างชาติไม่ต่ำกว่า
ในประเทศไทย ค่ะ
2,000 คน
โอ้
คนหนึ่งเสียเงินไม่ต่ำกว่า 25,000 บาท
ค่ะ
ไม่รวมค่าช้อปปิ้งนะครับ
ค่ะ
วันนั้นเงินเข้าประเทศเท่าไหร่นะครับเพราะผมเคยเป็นเจ้าภาพจัดประกวดนางงามท่องเที่ยวโลกปี 2012 ก็เงินเข้าประเทศเยอะแยะมากมาย
ค่ะ นั่นก็เงินเข้าเยอะเลย ค่ะ โอ้เสียดายเรื่องนี้เนี่ยต้องใช้เวลาคุยกันนานนะคะเพราะว่าจริงๆรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากนะคุณผู้ชมคะแต่ว่าเราให้รู้จักคร่าวๆก่อนสุดท้ายพี่ดอนคาดหวังอะไรกับโปรเจกต์ในครั้งนี้บ้างคะ
ครับ ก็ สิ่งหนึ่งที่เห็นนะครับ ผมเชื่อว่าแน่นอนว่าทุกคนอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
ค่ะ
แล้ว DT 10 10 นี่แหละจะเป็นธุรกิจตัวแรกที่ทุกคนที่เข้ามาได้จะประสบความสำเร็จทุกคน
ค่ะ
ย้ำว่าทุกคนที่เข้ามาสู่ระบบของ DT 10 10 แพลตฟอร์มนี้ได้ทุกคนประสบความสำเร็จ
ค่ะ
คือมีกำไรอย่างแน่นอน นะครับโดยที่ตัวเองทำงานเพียงแค่เล่นเกมวันละ5นาที นะครับทุกวันได้ความสุขนะครับ
ค่ะ แล้วเกมก็เป็นเกมที่เรียกได้ว่าดูแลอย่างดีคือเนื้อหาอะไรก็คอนเทนต์อะไรแล้วไม่มีความอันตรายอยู่แล้ว
ใช่ครับ เป็นเกมไปในแนวกีฬาเป็นแนวการช่วยเหลือพัฒนาตัวเองมากกว่าไม่มีการลบราฆ่าฟันใช้อาวุธหรือหลอกให้ไปซื้ออาวุธอะไรไม่มีครับรับประกันได้เลย
ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวยังไงเราให้ที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรติดต่อไว้กันละกันนะคะ
02 ครับ
ค่ะ
918 1118 นะครับ
ค่ะ ค่ะ
02 918 1118 นะครับ
ค่ะถ้าอยากจะรู้ว่าที่บอกว่า5นาทีเนี่ยเล่นเกมวันละ5นาทีจะได้เงินแสนได้อย่างไร
ครับ
รายละเอียดโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันก็แล้วกันนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ดอนมากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลดีๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดร.หมีช่วยคุณพ่อของน้องเกลหายไวๆด้วยนะคะ
ทุกคนหวังที่จะให้คนที่รักหายป่วย แต่อาจถูกจำกัดด้วยค่ารักษาที่นับวันยิ่งสูงขึ้นตามเทคโนโลยี
คุณพ่อหายไวๆนะคะ
ใหม่ AIA HNS Plus Go ประกันสุขภาพที่เหมาจ่ายค่ารักษาตามจริง สูงสุดถึง 5 ล้านบาทต่อปีกรมธรรม์ช่วยลดความกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายครับ น้องเกล น้องเกลครับ คุณพ่อฟื้นแล้วครับ
มิติใหม่ของประกันสุขภาพ AIA HNS Plus Go ติดต่อตัวแทน AIA หรือโทร 1581 AIA เข้าใจชีวิตเข้าใจคุณ พร้อมสำหรับทุกอย่างในชีวิต FWD ประกันชีวิต
ท่านผู้ชมครับ อุบัติเหตุเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝัน และยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด นั่นก็คือรถจักรยานยนต์ครับ ถ้าท่านเป็นผู้ที่ขับขี่หรือซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ อย่าลืมสวมหมวกกันน็อกกันทุกครั้งนะครับ หมวกกันน็อกจะช่วยชีวิตท่านได้ เพราะเมื่อเกิดอุบัติเหตุ หมวกกันน็อกจะช่วยกันการกระแทกทำให้บาดเจ็บน้อยลง มันช่วยกันน็อกได้จริงๆนะครับ เพราะว่าศีรษะของเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการสั่งการต่างๆของร่างกายครับ ถ้าคุณเป็นผู้ที่ขับขี่หรือซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ อย่าลืมสวมหมวกกันน็อกและทำตามกฎจราจรทุกครั้ง คิดจะเท่เท่อย่างปลอดภัยครับ อุบัติเหตุจากรถมีความคุ้มครอง ติดต่อบริษัทกลาง คุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดโทร 1791
ค่ะใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมช่วงเมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกันก็อย่าลืมติดต่อไปตามเบอร์โทรนะคะแล้วก็ที่อยู่ที่ขึ้นให้ที่หน้าจอก็แล้วกันคุณอาจจะรวยโดยที่คุณยังงงๆอยู่เลยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นเอาละค่ะช่วงนี้ไปฟังข้อมูลความรู้ดีๆจากสมาคมตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินกันค่ะ
สิ่งหนึ่งที่สมาคมตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินให้เราก็คือ 1 เป็นศูนย์รวมของคนที่เก่ง
เป็นองค์กรนะคะทางการค้าที่ดีมากๆ
เพราะเราก็ตระหนักดีว่าการทำงานสมาคมเนี่ยไม่มีเงินเดือนไม่มีเบี้ยเลี้ยงทุกคนมาทำงานด้วยความเสียสละ
พอเราเข้ามาสัมผัสกับสมาคมจริงๆจังๆแล้วเนี่ยเฮ้ย จริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ย สมาคมอยู่เบื้องหลังความสำเร็จตลอดมาเลย
บอกได้เลยค่ะต้องชื่นชมว่า กรรมการทุกยุคทุกสมัยพร้อมที่จะเสียสละ
ใครล่ะที่จะห่วงใยอาชีพนี้เท่าคนที่อยู่ในอาชีพนี้ ใครล่ะที่จะช่วยกันปกป้อง คนในวิชาชีพนี้ได้เท่าคนในอาชีพนี้
ก็ต้องขอบคุณนายกที่ท่านเลือก
ขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกคนที่เสียสละเพื่ออุตสาหกรรมนี้
ก็ทำให้รู้สึกว่ารักสมาคมนี้จริงๆ
เราเติบโตมาได้เพราะประชาชนเราเติบโตมาได้เพราะประเทศไทยแน่นอนเราต้องคืนให้กับสังคม
บอกได้เลยค่ะสมาคมเป็นเสมือนอีกหนึ่งบ้านนอกจาก บริษัทที่สังกัดแล้วนะคะเพราะเราถือว่าการที่ทำงานสมาคม หนึ่งเป็นการเสียสละปฏิญาณตนว่า เราได้เข้ามาเป็นตัวแทนแล้วเนี่ยเราจะต้องเป็นผู้ให้เสมอก่อนที่จะเป็นผู้รับเพราะฉะนั้นสมาคมตัวแทนก็ เป็นส่วนหนึ่งเป็นองค์กรกลางและทำทุกๆอย่างเพื่อพัฒนาตัวแทนโดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีในส่วนของกิจกรรมแรกที่เราทำในเรื่องของรวมตัวกันไปบริจาคโลหิตกิจกรรมที่2ที่เราทำก็คือเรื่องของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรารวมตัวในสมาชิกและเราก็ร่วมถวายพระพรนะคะทุกๆวันพ่อค่ะ และกิจกรรมที่ 3 ที่เราขาดไม่ได้ก็คือกิจกรรมเรื่องของวันแม่ วันแม่แห่งชาติเราก็จะรวมตัวแล้วก็จะไปร่วมการบริจาคเงินสมทบทุนให้กับ บ้านบางแค เราบริจาคให้กับศูนย์เด็กพิเศษและบ้านปักเกร็ด และกิจกรรมอันที่ 3 ที่เราไม่เคยขาดเลยก็คือรณรงค์ในเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับสมาชิกโดยการแบ่งปันกิจกรรมที่เราจะไม่ขาดเลยก็คือเรื่องของการดูแลเด็กพิการ และเราบริจาคเงินสมทบทุนการศึกษาให้กับองค์การทหารผ่านศึก และกิจกรรมต่อมาก็คือในเรื่องของ ทหารเราเองเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะให้กำลังใจทหารหาร 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้และกิจกรรมที่เราทำมาตลอดรณรงค์เรื่องของการลดอุบัติเหตุในวันสำคัญนักขัตฤกษ์ต่างๆ ช่วงปีน้ำท่วมนะคะเราก็ รณรงค์โดยที่หาเงินจากสมาชิกร่วมกับทหารไปบริจาคให้กับ ประชาชนนะคะที่เดือดร้อนทั้งอาหารทั้งข้าวแล้วก็ทั้งน้ำเราจะเดินทางเนี่ยวันทุกๆวันนะคะข้าวกล่องประมาณ500กล่องและเราก็ไปตั้งศูนย์บริจาคอาหารให้กับประชาชนทั้งทุกๆอำเภอนะคะอย่างเช่นบางบัวทอง หลังจากที่น้ำลดแล้วเราเองเราก็ไปทำบิ๊กคลีนนิ่งนะคะกับองค์กรต่างๆไม่ว่าองค์กรในส่วนของ ทหารในส่วนของเทศบาลต่างๆเราไปช่วยกันทำความสะอาดให้กับ หลายๆอำเภอนะคะในจังหวัดนนทบุรีอำเภอบางบัวทองอำเภอไทรม้าของอำเภอบางกรวยค่ะ อุตสาหกรรมนี้เรายังมีคนที่พร้อมที่จะเสียสละขอเป็นส่วนหนึ่งในส่วนของที่จะเป็นผู้เสียสละนั้นให้กับอุตสาหกรรมเพื่อให้อุตสาหกรรมได้เติบโตและที่สำคัญที่สุดเราต้องการให้สังคมได้รับรู้ว่า ตัวแทนประกันชีวิต ก็เป็นบุคคลเป็นกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่แล้วก็ สร้างสวัสดิการให้กับสังคมและประเทศชาติอย่างยิ่งค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้เหมือนเราได้ช่วยเหลือสังคมทางอ้อมนะครับเพราะว่าหลายๆกิจกรรมที่ทางสมาคมได้เข้าไปเกี่ยวข้องเป็นการคืนกำไรกลับให้สู่สังคมนะครับ
วันนี้ก็เลยอยากเชิญชวนทุกท่านให้เข้ามาเป็นพี่น้องเป็นครอบครัวตัวแทนประกันชีวิตของเราเพื่อความ ยั่งยืนแล้วก็ความเจริญงอกงามของคนในอุตสาหกรรมของเราต่อไปนะคะ
ถ้าคุณคิดว่าคุณจะเป็นนักขายและยังยึดอาชีพของการเป็นนักขายคุณต้องมีสังกัดของคำว่าองค์กรที่พิทักษ์ และก็รักษาผลประโยชน์ให้กับเราก็คือสมาคมตัวแทนประกันชีวิต
วันนี้ไม่มีสมาคมตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาประกันชีวิตเนี่ยก็ไม่มีผมเช่นกันรู้สึกว่า I love you ไทฟ่า
Artistry นำความงามก้าวไปอีกขั้น กับผิวดูสว่างใสแบบ 3 มิติ Artistry ID Radiance สูตรเฉพาะจาก Multiflora Blend ให้ความกระจ่างใสที่คุณสังเกตเห็นได้ ด้วยเทคโนโลยี 3D Brightening ช่วยให้ผิวดูสว่างใส สีผิวดูสม่ำเสมอ ดูเปล่งประกายผิวสุขภาพดี ดูสว่างใสแบบ 3 มิติ Artistry ID Radiance จาก Amway
ท่านทราบหรือไม่ว่าการมีอายุยืนคือความเสี่ยง จากผลสำรวจในประเทศญี่ปุ่น 68%ของคำตอบ การมีอายุยืนคือความเสี่ยง และ 86%ของกลุ่มนั้นมีความกังวลกับการมีอายุยืน 50%ของผู้ตอบช่วงอายุ 40-59 ปี เสียดายที่ไม่ได้เตรียมวางแผนเพื่อการเกษียณอายุ ค้นหาคำตอบและป้องกันความเสี่ยงจากการมีอายุยืน ด้วยการวางแผนการเกษียณอายุกับเราโตเกียวมารีนประกันชีวิต ผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการบำนาญและประกันชีวิตจากประเทศญี่ปุ่น โทร 02 670 1400
ขอบคุณข้อมูลดีๆที่นำมาฝากกันจากสมาคมตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินนะคะ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่เวลาเดิมแห่งนี้นะคะ แต่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรตลอดครึ่งชั่วโมงเต็มๆที่เราอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวกลับมาดูข่าวหน้า สวัสดีค่ะ